สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ เรื่องราวของการสร้างแรงจูงใจในการทำงานนี่ยังไง พูดไปก็ไม่มีวันจบนะฮะเราจะสังเกตนะครับว่าแทบจะทุกองค์กรเลยพยายามที่จะให้คนที่เป็นหัวหน้า ผู้จัดการผู้นำองค์กรเนี่ยจะต้องมีบทบาทสำคัญอันหนึ่งก็คือพยายามที่จะสร้างแรงจูงใจในการทำงานให้กับพนักงานที่ทำงานอยู่ในองค์กรของตนเองเนี่ยนะฮะ ดังนั้นตัวบทบาทหน้าที่อันนี้มันก็เลยเป็นอันหนึ่งที่จริงๆมันเป็นบทบาทหน้าที่ที่สำคัญมากนะครับ มันเป็น soft skill อันหนึ่งที่หัวหน้าทุกคนถ้าอยากจะได้ผลงานที่ดีจากพนักงานของตัวเองเนี่ยเขาจะต้องสามารถที่จะสร้างแรงจูงใจในการทำงานให้เกิดขึ้นในตัวพนักงานให้ได้ทำยังไงที่จะทำให้พนักงานอยากที่จะเข้ามาทำงานทุกวัน อยากที่จะสร้างผลงานที่ดี กระตือรือร้น มีพฤติกรรมไปในทางที่ถูกต้องที่องค์กรต้องการเนี่ยมันเคล็ดลับมันอยู่ที่ตัววิธีการ motivate หรือว่าการสร้างแรงจูงใจนี่แหละ แต่เชื่อไหมครับว่าทั้งๆที่เราก็ทราบดีนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีความสำคัญ แต่ในทางปฏิบัติจริงๆกลับกลายเป็นว่าผู้จัดการส่วนหนึ่งละกันนะครับ ซึ่งอาจจะบางองค์กรอาจจะเป็นส่วนใหญ่ บางองค์กรอาจจะเป็นส่วนน้อย อันนี้ท่านต้องลองไปเช็คดูนะครับ แต่ว่ามีแน่นอนทุกองค์กรจะมีผู้จัดการอยู่กลุ่มหนึ่งส่วนหนึ่งที่มองเรื่องนี้ไม่มีความสำคัญอะไรเลย รวมถึงบางครั้งก็มองข้ามเรื่องนี้ไป ด้วยสาเหตุอาจจะอย่างเช่นบางองค์กรที่เคยเข้าไปสัมผัสเนี่ย ระดับสูงสุดเลยนะฮะเขาพยายามที่จะโฟกัสที่ผลลัพธ์หรือ KPI ที่จะพยายามทำให้องค์กรบรรลุเป้าหมาย เพราะฉะนั้นเขาก็ถ่ายทอดไอ้พวก KPI พวกนี้ลงสู่ระดับ Department Manager ของเขาเพื่อให้ Manager กลุ่มนี้ผลักดันผลงาน ซึ่งเขาก็มัวแต่ย้ำมัวแต่เน้นในเรื่องของความสำเร็จของตัวเลขของผลลัพธ์ที่เขาต้องการ โดยลืมไปว่าไอ้ผลลัพธ์พวกนี้ Manager ไม่ได้สร้างมันเองกับมือ แต่เขาต้องอาศัยลูกน้องเขาอะในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานเหล่านี้จริงไหมฮะ ดังนั้นถ้าเขาไปมัวแต่ทุกวันตอนเช้าตื่นมาเข้ามาที่ทำงานด้วยสีหน้าพยายามทำหน้าโหดเข้าไว้เพื่อจะควบคุมดูแลลูกน้องตัวเอง ให้เขาทำงานทำหน้าแล้วก็วิธีการบริหารงานก็เป็นลักษณะการบังคับ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ย ท่านผู้ฟังคิดว่าจะมีใคร เต็มใจอยากทำงานอยากจะสร้างผลงานอยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมให้เราไหมทำผิดทีไรโดนด่าทุกทีทำดีก็ไม่มีคำชมอะไร ซึ่งเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดมากนะครับว่าในทุกวันนี้ยังคงมี manager ที่อาจจะลืมหรืออาจจะไม่ทราบเทคนิค หรือไม่ทราบว่าไอ้ motivation จริงๆแล้วมันอยู่กับเขาอ่ะมันสามารถที่จะทำได้โดยที่ไม่จำเป็นที่ต้องไปเรียนรู้อะไรที่มันลึกนัก แต่ขอให้เข้าใจมองตัวเองให้ถูก ถามตัวเองก่อนว่าอะไรล่ะที่จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเดินมาทำงานด้วยอย่างทำงานอย่างมีความสุขเต็มใจที่จะทำงานที่มันยากขึ้นทุกวันทุกวัน ถ้าเราได้คำตอบนั้นเนี่ยผมว่าคำตอบมาเป็นคำตอบเดียวกับที่พนักงานต้องการเหมือนกันนะฮะดังนั้นสิ่งที่ผู้จัดการส่วนใหญ่มักจะสร้างแรงจูงใจผิดทางหรืออาจจะลืมหรือมองข้ามไปเนี่ยนะครับก็มีประเด็นดังต่อไปนี้นะฮะตัวแรกสุดเลยก็คือผู้จัดการส่วนใหญ่มักจะลืมว่าแรงจูงใจอ่ะมันเป็นการสร้างบรรยากาศมันไม่ใช่การที่เขาจะต้องมีเครื่องมือในการที่จะไปกระตุ้น motivation หรือแรงจูงใจให้มันเกิดขึ้นกับพนักงานซึ่งพอเราพูดถึงเครื่องมือผู้จัดการส่วนใหญ่ก็จะมองว่านี่ไงมันจะต้องมีสวัสดิการที่ดีถูกไหมฮะจะต้องมีค่าจ้างเงินเดือนที่สูงสิพวกนี้มันเป็นเครื่องมือที่ตัวผู้จัดการเองไม่สามารถจะ control ได้เลยมันมาจากนโยบายของบริษัทมาจาก top มาจาก CEO มากกว่าถูกไหมฮะจะจ่ายสูงจ่ายต่ำตรงนี้มันเป็นภาพใหญ่เลยในมุมระบบแต่ลูกน้องที่เดินมาทำงานกับเราทุกวันเนี่ย เราสามารถจะไปบอกได้เหรอฮะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะขึ้นเงินเดือนให้ถ้าวันนี้คุณขยันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมีเงินค่าขยันให้ ผู้จัดการเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้ดังนั้นในแง่ของการสร้างแรงจูงใจให้มันเกิดขึ้นในทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับคนที่เป็นผู้จัดการที่ดีจะต้องสร้างบรรยากาศในการทำงานที่ดีตั้งแต่เช้าเลยเข้ามาทำงานก็ต้องเข้ามาด้วยความ ยิ้มแย้มแจ่มใสมีรอยยิ้มติดหน้ามาตลอดนะฮะเดินเข้ามาทักทายพนักงานทุกคนด้วยความสดชื่นนะครับพูดคุยอย่างเป็นกันเองแค่เริ่มต้นวันแค่นี้พลังในการทำงานของพนักงานก็มาแล้วล่ะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปแตะในแง่ของเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่มันเลอะเลิศแค่เราไม่ลืมทำสิ่งเหล่านี้ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับสร้างบรรยากาศพยายามที่จะทำให้บรรยากาศในทุกวันมันโอเคแต่ไม่ใช่ spoil มากเกินไปมันก็ต้อง balance ถูกไหมฮะดังนั้นบรรยากาศตรงนี้มันอยู่ในมือผู้จัดการเลยเคยสังเกตไหมครับถ้าวันไหนเราในฐานะผู้จัดการเดินเข้าไปทำงานในฝ่ายแล้วชักสีหน้าแบบมีอารมณ์เสียสีหน้าไม่ยิ้มนะครับเป็นหน้ายักษ์มาเลยอะฮะแถมยังโบกเวกโวยวายอารมณ์เสียแสดงให้พนักงานเห็นแต่เช้าเนี่ยเคยสังเกตไหมครับว่าวันนั้นทั้งวันนี่มันแบบอึมครึมไปทั้งวันเลยพนักงานจะรู้สึกแปลกๆเขาจะไม่กล้าเข้ามาคุยกับเราเวลามีปัญหาอะไรวันนั้นเขาก็จะเงียบๆกันไปทั้งฝ่ายเนี่ยแหละฮะบรรยากาศแรงจูงใจมันหายไปเลยวันนั้นทุกคนผมเชื่อเลยจะไม่ค่อยอยากทำงานหรอก เร่งเวลาให้มัน 5 โมงเย็นเร็วๆจะได้รีบกลับบ้านถูกไหมฮะดังนั้นนี่คือตัวแรกเลยนะครับแรงจูงใจที่ต้องมาจากบรรยากาศในการทำงานซึ่งหัวหน้าสร้างได้เลยทุกวันนะครับอีกอันนึงคือที่สังเกตเห็นจริงๆนะฮะว่าหัวหน้าเวลามีพนักงานเก่งๆกับพนักงานไม่เก่งหรือพนักงานที่มีพฤติกรรมที่มีปัญหาเนี่ยสังเกตว่าส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะไปโฟกัสกับพนักงานที่มีปัญหา พนักงานที่ผลงานแย่พนักงานที่มีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีนักทำไมเราถึงไม่โฟกัสอันนั้นเพราะเราบอกว่านี่คือตัวปัญหาแต่ในการโฟกัสเนี่ยเรากลับกลายเป็นว่าเราไปพยายามจะพัฒนาพยายามที่จะส่งเสริมเขาซึ่งดีนะครับไม่ได้บอกว่าไม่ดีแต่เราลืมคนเก่งๆเราลืมคนที่แสดงออกซึ่งพฤติกรรมที่ดีไปหรือเปล่า บางครั้งเนี่ยคนเก่งนี่ถูกทิ้งไปเลย เพราะอะไรเพราะผมเคยไปถามหัวหน้าถามผู้จัดการว่าเอ้าทำไมคุณไม่ดูแลพนักงานมือดีคนที่เก่งๆที่คุณไว้ใจล่ะ เขาตอบก็มันก็เป็นคำตอบที่ถูกของเขานะเขาบอกว่า ก็เขาเก่งนี่ผมไว้ใจเขาอยู่แล้วงั้นผมก็ไม่ต้องไปดูแลเขาใกล้ชิดไงเพราะผมเชื่อใจผมไว้ใจเขาผมก็เลยปล่อยให้เขาทำงานแต่พอไปถามในมุมพนักงานพนักงานกลับรู้สึกว่านายไม่ค่อยใส่ใจเห็นไหมฮะมุมมองมันต่างกันเลยนะครับพนักงานบอกว่าทำไมนายไม่ใส่ใจเลยมัวแต่เอาเวลาไปวุ่นวายกับพนักงานที่แย่ๆทั้งๆที่วุ่นวายไปแล้วเขาก็ไม่เห็นจะดีขึ้นตรงไหนทำไมไม่แบ่งเวลาหรือไม่ balance เวลาให้กับกลุ่มพนักงานที่มีผลงานดีด้วยเพราะว่าพนักงานทุกคนเขาก็ต้องการ recognition นะครับต้องการความใส่ใจต้องการการสื่อสารการพูดคุยจากหัวหน้าอย่างเป็นเรียกว่าอย่างสม่ำเสมอนะฮะดังนั้นเวลาเราบริหารพนักงานนะครับถ้าเราเจอคนเก่งคนที่มีพฤติกรรมที่ดีท่านเองในฐานะผู้จัดการก็คงต้องลงไปพูดคุย พูดจานะครับให้คำชมให้การชื่นชมกับเขาอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับอย่าไปโฟกัสแต่เพียงคนที่มีปัญหาแล้วจะหาทางแก้ไขเพราะบางคนนี่ต้องยอมรับว่าผ่านไปปีนึง2ปีแล้วคนที่มีปัญหาเองก็ยังไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้อันนี้มันคงต้องเป็นวิธีการต่อไปละว่าองค์กรจะมีนโยบายยังไงกับพนักงานที่มีปัญหาในเรื่องของการทำงานนะครับตัวถัดมาพอมันมีสาเหตุมาจากข้อที่2นะครับถ้าคนเก่งๆคนนั้น ไม่ค่อยได้รับการดูแลจากหัวหน้ามากนักเนี่ยเท่ากับว่าหัวหน้าเองก็จะไปโฟกัสไป coaching คนที่มีปัญหาคนเก่งก็เลยไม่ค่อยได้รับการ coaching จากหัวหน้าพอไม่ได้รับการโค้ชพลังแรงจูงใจตรงนี้มันก็หายไปการ coaching นี่อย่าลืมนะมันไม่ใช่แค่เรื่องงานนะครับเราสามารถที่จะส่งผ่านความรู้สึกส่งผ่าน recognition การยอมรับการบอกว่าพนักงานคนนี้มีความสำคัญสำหรับเราเนี่ยมันสามารถส่งผ่านใน session ตอนเรา coaching กันได้เลยดังนั้นพนักงานจะมีความรู้สึกว่านายให้ความสำคัญพอนายให้ความสำคัญกับเขาปั๊บเนี่ยพลังแรงจูงใจมันมานะครับพวกนี้มันมาทันทีเลยซึ่งตรงนี้มันเป็นการกระตุ้นทำให้พนักงานมีแรงจูงใจมากขึ้นโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือทางด้านการเงินอะไรเลยนะฮะแต่สามารถทำได้ทุกวันนะครับอีกตัวหนึ่งที่มักจะมีปัญหาคือคนเก่งอ่ะ คนที่เก่งคนที่ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้ามักจะได้รับงานเยอะกว่า ส่วนคนที่ไม่เก่งก็จะรับงานน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะหัวหน้ารู้ว่าเขาทำไม่ได้ก็ไม่ให้งานไม่มอบหมายงานเคสแบบนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าจะกลายเป็นว่าคนเก่งก็จะเหนื่อยแล้วมันก็จะมีโอกาส burnout ได้เร็วกว่าสิ่งเหล่านี้ท่านเองในฐานะหัวหน้าคงต้อง ช่วย balance นะครับพอคนเก่งได้รับงานเยอะแล้วคนไม่เก่งล่ะเราก็จ่ายเงินเดือนเขาอยู่ทุกเดือนนะครับอย่าลืมดังนั้นต้องไปพัฒนาต้องไปโฟกัสในมุมที่จะทำให้คนไม่เก่งเนี่ยสามารถทำงานได้จริงๆตามหน้าที่และความรับผิดชอบจริงๆคือไม่ใช่สุดท้ายรู้ว่าคนนี้ไม่เก่งก็เลยทิ้งไปเลยบางองค์กรมีนะฮะพนักงานคนนี้แบบนายไม่ชอบเพราะว่าผลงานไม่ดีพฤติกรรมไม่เด่นก็เลยปล่อยไปเลยฮะกลายเป็นว่าพนักงานคนนั้นว่างครับไม่มีงานทำสักพักหนึ่งก็เริ่มเรียนรู้ว่ามันสบายดีแฮะได้เงินเดือนทุกเดือนแถมยังไม่ต้องทำงานอะไรเหนื่อยคนนู้นเขาเก่งก็กลายเป็นคนเก่งเนี่ยแหละผิดซึ่งมันไม่ถูกละเพราะมันกลายเป็นว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ไปนานๆเท่ากับว่าเรากำลังสร้างแรงจูงใจในทางที่ผิดนะครับ คนเก่งอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้เก่งแล้วเหนื่อยเก่งแล้วหนักขนาดนี้อย่าเก่งดีกว่าเขาอาจจะลดดีกรีความเก่งของตัวเองลงก็ได้เพื่อที่จะอยากจะบอกว่าหัวหน้าว่าก็ไม่ต้องให้งานเขาเยอะนักเพราะคนนี้เขาทำไม่ได้แล้วมันจะกลายเป็นว่าทุกคนในทีมจะกลายเป็นคนไม่เก่ง เอาพฤติกรรมไม่ถูกต้องมาใช้กับการทำงานนะฮะอันนี้เป็นประเด็นที่มักจะเกิดขึ้นกับการสร้างแรงจูงใจซึ่งต้องยอมรับว่าบางครั้งมันก็เดินไปผิดทางเหมือนกันดังนั้นประเด็นพวกนี้ทาง HR เองคงต้องมีมาตรการมีแนวทางหรืออาจจะเป็นคล้ายๆ guideline ให้กับ Line Manager หรือ Leadership ของตัวเองLeader ของตัวเองนะครับว่า แนวทางในการ motivate ลูกน้องเป็นยังไงอาจจะทำเป็นไกด์เป็นการรณรงค์เพื่อให้เขาเห็นแล้วก็ให้ความรู้กับเขาเขาจะได้ balance ได้ถูกต้องนะครับระหว่างพนักงานมือดีกับพนักงานที่ยังต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องว่าคนไหนเขาควรจะให้ความสำคัญยังไง motivation เราจะสร้างบรรยากาศในการทำงานทั้งวันอย่างไรเพื่อกระตุ้นให้พนักงานทำงานขยันแล้วก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้นะครับฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะฮะพบกันใหม่ในตอนหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ